นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนรู้ไหมคะวันนี้จะมาเรียนเรื่องอะไร
การแก้โจทย์ปัญหาสัดส่วนตรง
อ่าเก่งมากอ่ะเดี๋ยวนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนดีกว่า นักเรียนรู้จักอ่าเพลงอ่าตาหูจมูกปากไหมตาหูจมูกปากตาอะไรเงี้ย
จาก
ไหนไหนไหนเดี๋ยวลองทำไปช้าๆพร้อมครูก่อนนะแป๊บนึงอ่ะมา ครับสวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา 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 ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา อ่า โอเค อันนี้ คุณจะให้รางวัลคุณทำอ่ะ คุณเร็ว อ่าเลือกเลือกเลือกธงไปเหมือนกันธงประจำกลุ่ม อ่าจับต่อเลยจับต่อเลย
อยากได้อยากได้หมาอยากได้หมา
อ่า
อยากได้หมา
ดูด้วยนะว่าเพื่อนได้เบอร์ไหนกันบ้างเอาธงไปซ้ำกันนะ เอาเอาไปเป็นธงประจำกลุ่มแล้วเลือกโต๊ะนั่งได้เลยแล้วก็บอกเพื่อนด้วยว่าเราได้เลขอะไร มีใครได้เลขสีอะไรบ้าง เอาธงมาคืนถ้าได้ซ้ำกันเอาธงมาคืน อ่าอ่า อ่าเงียบเงียบ เงียบอ่าก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะคุณครูมีกติกาในห้องเรียนนะคะก็คือถ้าสมมติว่ามีการถามตอบเนี่ย ให้นักเรียนเนี่ยยกธงประจำกลุ่มขึ้นธงประจำกลุ่มคืออันนี้นะคะอันนี้คือธงประจำกลุ่มนะคะก็คือถ้าคุณครูมีการถามตอบเนี่ยให้ตัวแทนกลุ่มเนี่ยยกขึ้นหรือว่าถ้ามีคนสงสัยเนี่ยให้ตัวแทนกลุ่มเนี่ยยกธงประจำกลุ่มขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นการทบทวนนะคะทบทวนความรู้นะคะ อ่า อ่าเงียบเงียบเงียบฟังครูนะคะอ่าอ่านอ่านพร้อมกัน สัดส่วนคืออะไรคะ
สัดส่วนคือประโยคที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วนของอัตราส่วน
อ่าสัดส่วนคือประโยคที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วนของอัตราส่วนแล้วก็สัดส่วนตรงเนี่ยคือสัดส่วนที่ ได้จากการเปลี่ยนแปลงค่าของปริมาณ P และปริมาณ V ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือเมื่อปริมาณสองชุดเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือปริมาณชุดที่หนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบเพิ่มขึ้น ปริมาณชุดที่สองก็จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่าที่เท่ากัน แต่ถ้าปริมาณชุดที่หนึ่งลดลงเป็นกี่เท่านะคะ ปริมาณชุดที่สองก็จะลดลงเป็นจำนวนเท่าที่เท่ากันนั่นเอง อ่ะอ่านโจทย์อ่านโจทย์
ป้าทิพย์ชงกาแฟห้าถ้วย โดยใช้อัตราส่วนของกาแฟบดสามช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าถ้วย ถ้าป้าทิพย์ต้องการเลี้ยงกาแฟผู้เข้าประชุมทั้งหมดสามสิบคน คนละหนึ่งถ้วย ป้าทิพย์ต้องใช้กาแฟบดกี่ช้อนโต๊ะ
อ่าจากโจทย์จากโจทย์เขาให้ว่ายังไงคะ
ป้าทิพย์ชงกาแฟห้าถ้วย
ป้าทิพย์ชงกาแฟห้าถ้วยโดยใช้
อัตราส่วนสามช้อนโต๊ะ
กาแฟบดสามช้อนโต๊ะต่อ
น้ำห้า
น้ำห้าถ้วยอ่ะทีนี้คุณครูนะคะจะกำหนดให้นะคะคือเราต้องการหาอะไรเขาถามอะไร
ต้องใช้กาแฟบดกี่ช้อน
อ่าป้าทิพย์เนี่ยต้องการเลี้ยงกาแฟผู้เข้าประชุมสามสิบคนใช่ไหมคะคนละหนึ่งถ้วยอ่าป้าทิพย์ต้องใช้กาแฟบดกี่ช้อนโต๊ะซึ่งเรารู้ยังคะยังใช่ไหมยังเราก็กำหนดให้ N เนี่ยแทนจำนวนกาแฟบดที่ใช้ชงกาแฟสามสิบถ้วยถ้วย ซึ่งจากสูตรสัดส่วนตรงนะคะก็คือ พี หนึ่ง ต่อ พี หนึ่ง จะเท่ากับ พี สอง ต่อ พี สอง หรือ พี หนึ่ง ต่อ พี สอง จะเท่ากับ ซี หนึ่ง ต่อ ซี สอง อ่ะทีนี้เราจะเขียนโดยใช้สัดส่วนนะคะจำนวนกาแฟบดอันนี้จำนวนกาแฟบดที่ใช้ชงน้ำที่ใช้ชงกาแฟนะคะจำนวนกาแฟบดที่ใช้ชงกาแฟห้าถ้วยใช้ชงห้าถ้วยต่อน้ำห้าถ้วยน้ำห้าถ้วย จะเท่ากับ อ่ะจำนวนกาแฟบดที่ใช้ชง กาแฟสามสิบถ้วยอ่ะครูขอเขียนนับเลยนะ ดู ชงอันนี้คือจำนวนกาแฟบดที่ใช้ชงน้ำสามสิบถ้วยต่อน้ำกี่ถ้วย ใช่ทีนี้อันนี้ก็คือครูเขียนเป็นจำนวนกาแฟบดที่ใช้ชง สามสิบถ้วยทีนี้ก็ต่อน้ำสามสิบถ้วยใช่ไหมทีนี้ก็จะเขียนเป็นสัดส่วนได้ว่า จำนวนกาแฟบดที่ใช้ชง ห้าถ้วยคือกี่ช้อนโต๊ะ อ่าเป็นสามต่อน้ำกี่ถ้วยนะ ห้าถ้วยโอเค จะเท่ากับ จำนวน กาแฟที่ชงน้ำสามสิบถ้วยเรารู้ยัง ยังเราต้องให้เป็นตัวแปร n ไว้ก่อนทีนี้เรารู้ไหมเราจะชงกี่ถ้วย สามสิบถ้วยก็เป็นต่อสามสิบ ทีนี้เราจะใช้การคูณไขว้ คูณไขว้ใช่ไหมอ่าทีนี้ก็เป็นสามคูณสามสิบ ก็ห้า n อ่ะคูณกันนะ ทีนี้ ทีนี้เราต้องการ หาแค่ตัวแปร n เท่านั้นเราต้องทำอะไรคะ ย้ายข้างใช่ไหม อ่าทีนี้พอหารกันแล้ว n เราก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ ใคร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 คิดทันเร็วใครคิดทันเร็ว ยกธงนะยกธงนะ อ่าเก่งมาก เอาคะแนนไปสามหนึ่งคะแนนนะ อ่าทีนี้ คุณครูจะให้เราทำกิจกรรมแล้ว
เดินเดินวนหาคำตอบ
ไม่ใช่ ก็คือครูเนี่ยอันนี้ก็คือ ให้เราเขียนนะคะจะมีหมายเลขตามจุดนะคะก็คือ ถ้าสมมติข้อหนึ่งใช่ไหม ปิดก่อน สมมติเนี่ยแผ่นเนี้ยที่ครูวางไว้ตามจุดอ่ะครูจะเขียนข้อไว้ให้เราอ่ะเขียนคำตอบ ตรงจุดที่คุณครู ลงไว้ให้โอเคไหมโอเค แล้วเราครูอาจจะให้พวกเราแยกไปทีละจุดทีละจุดแต่ละกลุ่มนะคะแล้วครูก็จะให้สัญญาณในการเปลี่ยนจุดถ้าครูยังไม่ให้สัญญาณเนี่ยห้ามเปลี่ยนจุดนะโอเคไหมพอถึงจุดสุดท้ายใช่ไหมคะถ้ากลุ่มไหนเสร็จก่อนในจุดสุดท้ายเนี่ยก็ให้เอาธงกลุ่มเนี่ยมาเสียบไว้ตรงกล่องเรียงลำดับเราจะเรียงลำดับถ้าจะเรียงเสร็จกลุ่มแรกใช่ไหม มานั่งนั่งแล้วให้เพื่อนอ่ะ เอามาเสียบไว้โอเคไหมโอเค ใช่ ถ้าสมมติว่า เห็นว่าตัวเองมากลุ่มที่สองปุ๊บเอามาเขียนไว้ที่หมายเลขสองโอเคไหม ตามลำดับนะ ตามลำดับนะอ่ะส่งตัวแทนออกมามารับอุปกรณ์ อ่ะคุณครูจะให้เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนเปลี่ยนฐานแล้วนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเดินวนตามเข็มนาฬิกานะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเดินวนตามเข็มนาฬิกานะคะ มามา ลุกขึ้นมาได้แล้ว
อย่ามา
อ่า เปลี่ยนตามเข็มนาฬิกานะคะ
ก็หนึ่งตัวต่อราคาหนึ่งร้อย ก็หนึ่งตัวต่อราคาหนึ่งร้อย ก็เพิ่ม แล้วก็เขียนเพิ่ม
เขียนไว้ด้านหน้าได้เลยนะ เร็วเร็วหน้าประจำกลุ่มด้วยนะหน้าประจำกลุ่ม เอามาไว้กับกลุ่มตัวเองก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า เก็บโจทย์มาให้ครูด้วยนะขอทุกคนเก็บโจทย์มาให้ครูด้วยนะ
อันนี้มันอันนี้หนึ่งวันเลยนะ
อ่ะ ให้ครูคะแนน สองคะแนน อ่ะมานั่งประจำอ่าอ่าอ่าเงียบเงียบข้อที่หนึ่งเราได้คำตอบว่าอะไรกัน
ร้อยยี่สิบนาที
ร้อยยี่สิบนาทีค่ะข้อที่สองตอบอะไรกันบ้าง อ่ะกลุ่มนี้ตอบอะไรกลุ่มนั้น กลุ่มนั้นนะคะ
ปุ๊บปุ๊บตอบอะไร
ตอบอะไรข้อสอง
สี่สิบกิโลกรัมค่ะ
อ่า มีความแตกต่างนะคะ คือ อ่าในสูตรทำแยมผลไม้นะคะ อัตราส่วนของน้ำตาล อัตราส่วนของน้ำตาลต่อน้ำผลไม้คือห้าต่อแปด อันนี้คือน้ำตาล อ่า น้ำตาล อันนี้คือ อันนี้คือ น้ำผลไม้ อันนี้คือน้ำตาล น้ำตาล น้ำผลไม้ อ่ะ อัตราส่วนของน้ำตาลต่อน้ำผลไม้ อ่าเงียบ น้ำตาลต่อน้ำผลไม้ น้ำก็คือห้าต่อแปดใช่ไหม ทีนี้เขาถามว่าถ้าต้องการทำน้ำผลไม้ สองจุดสี่ กิโลกรัม ต้องใช้น้ำตาลกี่กิโลกรัมอ่ะโจทย์ครูผิดนิดนึง ตรงที่แบบว่าต้องการทำน้ำผลไม้เนี่ย อ่า กิโลกรัมเนาะ อ่าคุณครูผิดเองครูขอโทษ อ่าถ้าต้องการทำน้ำผลไม้เนี่ย สองจุดสี่ ลิตรอะไรเงี้ย ต้องใช้น้ำตาลกี่กิโลกรัม คือ อันนี้คืออะไร น้ำตาล ทีนี้เราต้องการ น้ำผลไม้ สองจุดสี่ ลิตรเนี่ย เรารู้ยังว่าใช้น้ำตาลเท่าไหร่ ไม่รู้ใช่ไหม อันนี้คือสัดส่วนของน้ำตาลนะ ข้างบนคือน้ำตาลนะ อ่า ทีนี้เราไม่รู้ใช่ไหม เราก็ให้ใช้ตัวแปรอะไรไว้ก่อน ตัวแปรที่คิดได้ อ่า ฟังนะ อ่ะเพื่อนตั้งใจเรียน ทีนี้ เราต้องการทำน้ำผลไม้ น้ำผลไม้เรารู้ยัง รู้แล้วใช่ไหมว่า สองจุดสี่ เราก็เขียนไป สองจุดสี่ ทีนี้คูณไขว้ทีนี้จากที่ ครูเนี่ยได้ถามคุณครูมานะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยจะใช้การเรียนแบบว่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหม แต่อันนี้ที่ครูสอนเนี่ยก็คือเป็นการเขียนโดยใช้สัดส่วน ก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหม สมมุติอันนี้หนังสือสี่เล่มราคาสามร้อยห้าสิบหกบาท แล้วหนังสือสิบเอ็ดเล่มราคากี่บาท วิธีที่เราเรียนมาเนี่ยเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมคะ ก็คือจะเขียนว่าหนังสือสี่เล่มเนี่ยราคา สามร้อยห้าสิบหกบาท แล้วก็หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยราคาสามร้อยห้าสิบหกหารด้วยสี่ใช่ไหมอ่าเราก็จะได้ราคาของหนังสือหนึ่งเล่ม แล้วเราก็เขียนเป็น สามร้อยห้าสิบหก หารด้วยสี่เพราะเราต้องการหนังสือราคาหนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหม คูณด้วยคูณด้วยสิบเอ็ดทำไมถึงคูณด้วยสิบเอ็ดเพราะว่าเราต้องการราคาหนังสือสิบเอ็ดเล่มใช่ไหมอ่าทีนี้คูณแล้วมันก็จะได้เป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแต่ว่าอันนี้คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ แต่พอมาเป็นวิธีครูเนี่ย พอดูดูแล้วใช่ไหมอ่าถ้าเป็นวิธีครูใช่ไหมก็จะเป็นราคาหนังสือ สิบเอ็ดเล่มโอ้เดี๋ยว ถ้าเป็นวิธีครูใช่ไหมก็จะเป็นหนังสือสี่เล่มอ่าดูนะสี่เล่ม ต่อ ราคาสามร้อยห้าสิบหกบาท อันนี้คือวิธีที่คุณครูสอนนะ ต่อราคาสามร้อยห้าสิบหกบาท ทีนี้เราต้องการทราบว่า หนังสือ สิบเอ็ด เล่มเนี่ย ราคาเท่าไหร่ ทีนี้อันนี้คือสัดส่วนของหนังสือข้างบนสัดส่วนของหนังสือใช่ไหม เราต้องการทราบเท่าไหร่ หนังสือเท่าไหร่ สิบเอ็ด เล่ม สิบเอ็ด เล่ม อ่า แต่เรารู้ราคาไหม ไม่รู้ ก็จะเขียนได้เป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้ใช่ไหม พอเราทำใช่ไหม เราคูณไขว้ใช่ไหม ก็จะได้เป็นอะไรนี่ สี่ เอ็น เท่ากับ สิบเอ็ด คูณ สามร้อยห้าสิบหก ใช่ไหม ทีนี้พอคูณกันได้แล้ว เราเนี่ยมันคล้ายกันเลย เพียงแค่ว่า อันเนี้ยมันคูณไขว้ใช่ไหม แล้วทีนี้เรา เราก็ย้ายสี่ ให้มันเหลือ n ตัวเดียวใช่ไหม เพราะเราต้องการหา n ย้ายสี่มา คูณไหนมาหาร กับอันนี้ เหมือนกันไหม เหมือนกันเพียงแค่แบบนี้มันใช้วิธีการเปรียบเทียบสัดส่วน ก็คือจะมีตัวแปรเพิ่มขึ้นมา แต่อันนี้เราเป็นเทียบบัญญัติไตรยางศ์เฉยๆ อ่ะทีนี้ข้อนี้เดี๋ยวต่อข้อนี้ก่อน ข้อนี้คูณไขว้ก็ได้เป็นอะไรนี่ n คูณห้าเป็น ห้า n ทีนี้ ไม่แปด n ครูดูผิดแป๊บนึง อ่ะแปดคูณ n เป็น แปด n ทีนี้ก็เอานำ สองจุดสี่ เนี่ยมาคูณกับห้า ทีนี้คูณกันได้เท่าไหร่ สิบ อ่ะสี่ยี่สิบลบเป็นสิบสองจุดอย่าลืมใส่จุดด้วยนะเวลาเราคูณนี่ จุด ทีนี้ตรงนี้ยังเป็น แปด n อยู่ใช่ไหม ย้ายมา สิบสอง สิบสองหารด้วยแปดทีนี้อ่ะตั้งก็ได้อ่ะสิบสอง อ่า เราก็จะได้ n เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดห้า มีใครถูกไหม อ่า ถูก ทีนี้ข้อต่อไป ข้อต่อไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้อต่อไปข้อที่สามตอบอะไร เติมขึ้นนี้ ข้อที่สี่ตอบอะไรกัน แล้วข้อห้าเหรอคะ
ห้า
อ่า อ่ะทีนี้แต่ละกลุ่มรวมคะแนนเลยค่ะ ได้ถูกข้อไหนบ้างผิดข้อไหนบ้าง อ่า อันนี้อันนี้กลุ่มอะไร คาปิบาร่า ได้ได้กลุ่มไหนนี่ ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อน อันนี้อันนี้อันนี้กลุ่มอะไร กลุ่มอะไรนะกลุ่มแกง อ่าอ่านับคะแนนเลยนับคะแนนเลย คือคืออันนี้คือเรียงห้าสี่สามสองหนึ่ง แต่ว่าเราเรียงลำดับใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราให้คะแนนเราก็ต้องให้คะแนน อ่าอ่านับคะแนนนับคะแนน กลุ่มไหนคิดว่าตัวเองได้เยอะสุดนี่ สิบ อ่า เอาวันนี้ ไหนวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ได้เรียนรู้ สิบ
เอาวันนี้เราได้รู้อะไรเพิ่มเติมไปบ้างจากที่เรียนมา อ่าก็คือ เรื่องนี้นะคะก็คือการแก้โจทย์ปัญหาสัตว์อ่าเงียบอ่าฟัง เงียบ ก็คือเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาสัดส่วนตรง ซึ่งที่เราเรียนมามันคือการเขียน เทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่วันนี้ครูสอน ให้ใช้สัดส่วนอ่าเขียนโดยใช้สัดส่วนก็คือ วันนี้เราได้เพิ่มเติมในเรื่องนี้นิดหน่อย อ่าเหลือเหลือข้อสอบประมาณนี้ อ่าอ่าอ่าตามจริงครูมีอีกเกมแต่ว่าน่าจะไม่ทันก็เดี๋ยวมารับมารับรางวัล ไม่เป็นไร น้องไม่มาทั้งหมดเหรอมาทั้งหมดมาถ่ายรูปด้วยกัน มาถ่ายใกล้ๆไหม
ไม่ได้ทำเยี่ยม
อ่ะมาฝั่งนี้คนมาฝั่งนี้คน ฝั่งนี้ อ่ะอ่ะยิ้มนะยิ้ม อ่า เฮ้ย นะคะ อ่าอ่าวันนี้ก็ก็จบการเรียนการสอนในคาบนี้เพียงเท่านี้ค่ะหัวหน้าบอลค่ะ
นักเรียนเคารพ